วัฒนธรรมการกินข้าวเหนียวของคนอีสานนั้นยังสืบต่อมาจนถึงปัจจุบัน คนอีสานรับประทานข้าวเหนียวเป็นหลัก นิยมหุงข้าวเหนียวในหวด ทุกๆเช้าผู้คนก็จะตื่นแต่เช้ามานึ่งข้าวเหนียว เพื่อเตรียมข้าวเหนียวนึ่งร้อนๆไว้ตักบาตร จนเกิดวัฒนธรรมการตักบาตรข้าวเหนียวขึ้น คนอีสานอยู่คู่กับวัดกันมาอย่างช้านาน วัดคือศูนย์รวมจิตใจและเป็นที่พึ่งทางใจของคนอีสาน ทุกๆพิธีของชาวอีสานนั้นก็จะเกี่ยวข้องกับวัดอยู่เสมอ ผู้คนก็จะพากันไปร่วมทำบุญตักบาตรถวายอาหารคาวหวาน และฟังพระธรรมเทศนาที่วัดเป็นประจำ เอกลักษณ์วัฒนธรรมการกินปลาร้าของชาวอีสานนั้นยังคงเห็นเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน คนอีสานนิยมหมักปลาร้าไว้กินเอง เพราะมีปลาอุดมสมบูรณ์ตลอดทั้งปี ทำให้การทำปลาร้าแพร่หลาย จนปลาร้านั้นอยู่คู่กับคนอีสานมาช้านาน ยังคงเป็นปัจจัยสำคัญต่อการดำรงชีวิต และยังส่งออกเป็นผลิตภัณฑ์ทั้งในและต่างประเทศ คนอีสานใช้ปลาร้าเป็นเครื่องปรุงอาหารอีสานทุกชนิด เช่น ลาบ ก้อย ต้ม ขนมจีน รวมไปถึงส้มตำ ส้มตำ เป็นอาหารที่รับประทานกันมากในภาคอีสาน โดยนำมะละกอดิบที่ขูดหรือสับเป็นเส้น มาตำในครกกับมะเขือเทศลูกเล็ก มะกอก พริก กระเทียม น้ำปลาร้า อาจปรุงรสเพิ่มด้วยมะนาว ปูนาดอง มีรสเปรี้ยว เผ็ด และออกเค็มเล็กน้อย
เนื่องจากปัจจุบันผ้าทอไทเลยถือเป็นมรดกทางวัฒนธรรมอันล้ำค่า และเป็นเอกลักษณ์ของคนอีสานที่มีการถ่ายทอดจากบรรพบุรุษสู่สังคมในยุคปัจจุบัน ซึ่งในอดีตนั้น ผ้าพื้นเมืองเป็นที่รู้จักกันในวงแคบๆของชุมชนที่ผลิตและใช้กันเองภายในชุมชน วันนี้เราจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับกลุ่มผ้าทอไทเลยที่บ้านก้างป่า ตำบลชัยพฤกษ์ อำเภอเมือง จังหวัดเลย เพื่อให้ทุกท่านได้เห็นวัฒนธรรมและวิธีการทอผ้าของชาวอีสาน เราจะมาเรียนรู้การทอผ้าและรู้จักความเป็นมาของผ้าทอลายต่างๆ ว่ามีความเป็นมายังไง แต่ละลวดลายมีความเหมือนความต่างกันยังไง กลุ่มผ้าทอแห่งนี้เกิดขึ้นมาได้อย่างไร
ครับ เราอยู่กับคุณแม่ฉลาด สวนนท์ ประธานกลุ่มผ้าทอไทเลยบ้านก้างปลา
ค่ะค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ คุณยายฉลาดช่วยเล่าให้พวกเราฟังหน่อยได้ไหมคะว่ากลุ่มผ้าทอไทยเลยบ้านก้างปลานะคะก่อตั้งขึ้นมาได้ยังไงคะ
ค่ะ ขออนุญาตว่าเลยเนาะค่ะเนาะ
ได้จ้ะ
ค่ะ ค่ะกลุ่มทอผ้าบ้านก้างปลาตั้งขึ้นมาแต่เมื่อพ.ศ. 2524ค่ะ ตอนนั้นบ้านเราน่ะมีคอมมิวนิสต์มี หยังหลายก็เลยเพิ่นก็เลยมาประชุมอบรมให้เรา อยู่บ้านรวมกลุ่มกันน่ะ เพราะว่าบ่ให้ไปไร่ไปสวนไปภูเขาน่ะมีคอมมิวนิสต์เต็มป่าตอนนั้นน่ะพ.ศ. 2524นะ ก็เลยเห็น มาฝึกลูกเสือชาวบ้านเราสปช.มาฝึกให้เรารวมกลุ่มกันค่ะ ก็เห็นเขาใส่เสื้อผ้าหมามันนะ เสื้อผ้าชาวบ้านนะมาก็เลย ถามซื้อซุมื้อ ที่ข้าราชการที่เพิ่นมาประชุมน่ะอ้าวยังมาเฮ็ดผ้างามแท้ซั่น ตารางผู้ใดก็มีแต่กี้ค่ะแต่ก่อนห่อผ้าเองหมดเนาะ ทีนี้มื้อแลงใดมามื้อใดสิมาประชุมก็ให้แม่ได้ไปเก็บเสื้อผ้าบ้านคนที่จะขายน่ะ มากองไว้ตรงนี้อะแรกๆนะกองไว้ มื้อแลงมาก็เอาไปส่งเขาก็พร้อมเงินน่ะเลาะหุ่นเลาะพี่สินะ เพิ่นก็เลย เอาไว้บ้านนี้เป็นหยังว่าซั่น เอามาขายรวมกันไว้ในเฮ็ดเป็นกลุ่มไว้นี้อาจารย์ก็เลย ตัวสิเอาอันละยังร้อยละบาท2บาทก็เอาทีแรกๆนะคะ
ถ้าแต่ละลายนะจ๊ะไม่ว่าเกิดขึ้นมานี่คือเกิดขึ้นมาได้ซะใดซะนี่นะจ๊ะไม่ว่าแรงบันดาลใจของแต่ละลายซะนี่นะจ๊ะ
ลายผ้านั้นเอามาเอาของเก่าโบราณค่ะเรามีลายผ้าอยู่แล้วพ่อแม่เราน่ะ มีตั้งหลายหลายเราเลยมาประยุกต์เป็นด้าย ก็ไปประยุกต์เป็นกีกระตุกน่ะ พวกกรมอุตสาหกรรมกรมฝีมือแรงงานกรมต่างๆอะที่มาซอยเขา เอากีมาเฮ็ดใหม่มารวมกลุ่มกันใหม่เฮ็ดฟืมใหม่ แต่เอาลายเก่าๆนั่นค่ะโดยมากลายเก่าๆที่พ่อแม่เขาหาทำน่ะเปลี่ยนฟืมให้เป็นทีๆหรือว่าสีสั้นให้มัน ตามยุคตามสมัยซี้นะคะก็เลยขายดีจนถึงทุกวันนี้ค่ะ
อ๋อแล้วสถานการณ์โควิดนี่ส่งผลกระทบต่อกิจการหลายบ่จ๊ะ
ก็ซุมตั้งแต่กลุ่มเรานี้นั้นบ่หลายปานใดค่ะเพราะว่าตอนนั้นเฮ็ดแมสขายค่ะเฮ็
อ๋อ
ดหน้ากากน่ะค่ะขาย
แมสผ้าฝ้าย
จนว่า จนตอนนั้นมันบ่มีน่ะค่ะเฮ็ดจนว่ารถเต็มบ้านอันที่เขามารอซื้อน่ะค่ะ ก็เดี๋ยวนี้ก็พอมีค่ะก็เรื่องคนที่มาท่องเที่ยวหรือมา นั่นก็อยาก หารายได้ไปจักหน่อยค่ะแต่พออยู่ได้อยู่รอดค่ะ
ให้คนรุ่นใหม่นะคะหันมาสนใจและก็เรียนรู้เพื่อที่สิได้อนุรักษ์การทอผ้าไว้ให้อยู่คู่กับลูกหลานคนไทย ให้โดนๆไปนะจ๊ะ
ก็อยากเชิญชวนนะผู้ใดที่บ่มีงานทำหรือว่าผู้ใดบ่ได้เป็นที่เรียนไปแล้วมีงานทำแต่มาเรียนได้เลยค่ะ มาทอก็ได้เงินโลดค่ะเม็ดหนึ่ง50 บาทจ้าง เม็ดละ50 บาทหลายที่ง่ายๆนะคะ พวกนี้ก็มาแบบ รับจ้างทีแรกก็ บ่อยากมาถ้ามาได้เงินแล้วก็อยากมาเนาะค่ะเนาะก็เดี๋ยวนี้ก็เรียนก็สอนให้โรงเรียนอยู่ค่ะ โรงเรียนบ้านก้างปลาก็เอากี่หยังไว้พู้น ก็เดี๋ยวนี้มันก็บ่ค่อยมีเด็กน้อยนะมันหนีไปหมด มันก็เป็นอยู่ค่ะเป็นอยู่เอาไปเอามาก็ มันใจบ่เอาเนาะ ลายขาดก็อยากหนีซี้นะ มันใจบ่สู้คือจั่งผู้เฒ่าอะเด็กน้อยน่ะค่ะก็ขอเชิญชวนกันผู้ใดใจรักแท้ก็ได้อยู่ค่ะได้เงินบ่ได้เงินเราก็เฮ็ดแต่ว่าเรามักไปซี้นะ
ต่อไปเราจะขอให้คุณยายนะครับพาไปชมผ้าหน่อยครับว่ามีลายอะไรหรือตัดยังไงบ้างครับ
ค่ะ เป็นอันนี้เป็นผ้าถุงเนี่ย
อ๋อ
ผ้าถุงเอาไปทำผ้าถุงอันนี้ก็ผ้าตัดเสื้อ อันนี้ก็ทอบ้านเราหมดเนี่ย ตรงนี้ทอบ้านเราหมดเราไปตัดเสื้อ อันนี้ก็เป็นผ้าม่านนะทำผ้าฝ้ายเป็นผ้าม่าน
ส่วนมากเป็นผ้าฝ้ายเนาะ
เป็นส่วนมากเป็นผ้าฝ้ายอันนี้ก็เป็นผ้าคลุมไหล่เนี่ย ค่ะค่ะ อันนี้ อันนี้ค่ะอันนี้ก็ตัดเสื้อชุดอย่างเงี้ยนะ สวยๆเนี่ย
ครับ
อันนี้ก็เป็น ผ้าถุงนะ
มีลายใดที่แบบเด่นๆบ่ครับหรือว่าคนสนใจลาย
มั นเด่นทุกลายค่ะ
อืมครับ
มันเด่นทุกลายค่ะเพราะว่าเขา
เพราะว่ามันสวยทุกลายเลย
สวยทุกลายมีค่ะนี่นะคะผ้าบ้านเขาแท้ๆนะคะเนี่ย ผ้าเมืองเลยแท้ๆนะคะมีตีนนะคะ ถ้าผ้าตรงนี้นี่ไปใดเขาจะว่าข้อเมืองเลยค่ะ ที่บนโลกมู มันก็ค่ายได้ทุกลายทุกตัวค่ะเป็นผ้าถุงโดยมาก โดยมากผ้าถุงนี่หลายข้อนะคะเนี่ย
ราคาประมาณเท่าไหร่นะครับ
ประมาณ600ถึง1,000น่ะ
อ๋อราคาดีอยู่เนาะ
ห่อต่อตีนต่อหัวจังซี้นะ ถ้ามันมีก็เพื่อละ600นะคะ แล้วเข้ามาตัดเสื้อนี่ขาห่อนี่ค่ะตัดเสื้อนะคะเนี่ย อันนี้ก็ผ้าถุงนะผ้าถุงมัดหมี่นะงาม นะตามบ้านเฮานี่หมด
ขอขอบคุณคุณแม่ฉลาด สวนนท์ ประธานกลุ่มทอผ้าไทเลยบ้านก้างปลา ขอขอบคุณอีกครั้งครับ
จ้าจ้าจ้าเรียนให้จบเด้อให้ได้เป็นนาย
วัฒนธรรมการทอผ้าผูกพันกับชาวอีสานมาอย่างยาวนาน การทอผ้าถือเป็นวิถีชีวิตของหญิงสาวชาวอีสานที่ต้องทอไว้เพื่อใช้ในครัวเรือนมาแต่อดีต โดยถือว่าเป็นงานจำเป็นของผู้หญิงอีสานที่ต้องเรียนรู้และปฏิบัติให้ชำนาญ เพื่อนำไปใช้เป็นเครื่องนุ่งห่มในชีวิตประจำวัน และสามารถใช้ในการประกอบพิธีการทางศาสนาได้ ปัจจุบัน ผ้าทอกลายเป็นหัตถกรรมที่มีชื่อเสียงของภาคอีสาน ที่ถูกผลิตเพื่อการค้าเป็นอาชีพเสริมจากการทำนา ถึงแม้รูปแบบผ้าจะถูกปรับเปลี่ยนให้สอดคล้องกับการใช้งานและตลาดผู้บริโภคในปัจจุบัน แต่ก็ยังมีรากเหง้ามาจากภูมิปัญญาของบรรพบุรุษที่ก่อให้เกิดความแตกต่างกันของรูปแบบและวิธีการผลิตผ้าในแต่ละท้องถิ่น วัฒนธรรมการทอผ้าของชาวอีสานได้รับอิทธิพลมาจากการอพยพของกลุ่มคนจากหลายพื้นที่ที่เข้ามาอาศัยอยู่ในภูมิภาคอีสานในปัจจุบัน แต่ละกลุ่มชนจะมีลักษณะและลวดลายกรรมวิธีการทอผ้าที่เป็นเอกลักษณ์ของตนเอง โดยทางอีสานเหนือถือเป็นแหล่งทอผ้าฝ้าย ผ้าขิด อีสานกลางเป็นแหล่งทอผ้าไหมมัดหมี่ ผ้าหางกระรอก ทางตะวันออกที่เป็นชาวภูไทจะทอผ้าไหมแพรวาด้วยเทคนิคการจกและขิด และทางอีสานใต้ทอผ้าไหมมัดหมี่เส้นพุ่งตามแบบเขมร เป็นต้น